ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเพชรปัญญานะครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับกุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับผม วันนี้เรามาแจ้งนะครับแจ้งอัปเดตนะครับ ขายด่วนนะครับปรับราคาลดลงนะครับกับที่ดินติดถนนหลักเส้น 3089 นะครับเขางูเบิกไพรนะครับผม ที่ดินของเราถมแล้วนะครับ อยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธารามนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับผม นี่ครับที่ดินของเราอยู่แปลงตรงด้านนี้เลยนะครับ ถมแล้วเต็มพื้นที่นะครับผม ที่ดินของเรามีทั้งหมด1ไร่1งาน1ตารางวานะครับ นี่ครับ1ไร่1งาน1ตารางวาที่ดินเริ่มตั้งแต่ตรงเสาไฟตรงด้านนั้นนะครับ ด้านหน้าฟาร์มฟางก็อยู่ที่ประมาณ50เมตรนะครับ นี่ครับติดถนน2ด้านนะครับด้านนี้ก็ติดถนนลาดยางนะครับเข้าไปยังในหมู่บ้านนะครับ ลึกเข้าไปก็อยู่ประมาณสัก40เมตรนะครับผม ที่ดินตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่แดงนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้กับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่แดงนะครับผมนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่แดงก็อยู่ตรงด้านใกล้ๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับที่กำลังจะทำ หาที่ดินเปิดร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ร้าน อุปกรณ์การเกษตรรีสอร์ทอะไรต่างๆนะครับแนะนำแปลงนี้นะครับติดถนนหลัก เส้นนี้รถไปมาสัญจรเยอะอยู่นะครับผมนี่ครับ ที่ดินของเราด้านข้างก็เป็นบ่อน้ำของสาธารณะหมู่บ้านนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราให้ดู ที่ดินของเรานะครับเป็นพื้นที่ที่ถมเต็มแล้วนะครับ1ไร่1งาน1ตารางวานะครับ มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับวิวภูเขา อยู่ตรงหน้าแปลงที่ดินนะครับที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ เนี่ยครับมองเห็นวิวภูเขา สวยๆนะครับผม ติดถนน สองด้านนะครับ ติดถนนหลัก ที่ดินตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับ วัดหนองหอยก็อยู่ประมาณ 4 กิโลนะครับ อยู่ใกล้กับอุทยานก็อยู่ประมาณสัก 9 กิโลได้ครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณ 16 กิโลนะครับผม กรุงเทพก็อยู่ประมาณ 98 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลัก ด้านสุดท้ายของแปลงที่ดินนะครับ ครับ ตรงนี้ก็คือถนนเข้าไปยังหมู่บ้านนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดูหลักเขตหลักสุด ด้านหลังของเรานะครับ อยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ นี่ครับ หลักเขตของเราอยู่ตรงด้านนี้นะครับผม นี่ครับ หลักเขตของเราอยู่ตรงด้านนี้นะครับ หลักสุดท้ายนะครับ ผมหลักสุดท้ายอยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ นี่ครับ หลักเขตของเราอยู่ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปยังถนน เสาไฟนะครับ ด้านท้ายนะครับ ลึกเข้าด้านนี้ก็อยู่ประมาณสัก 45 เมตรได้นะครับ 45 เมตรถึง 50 นะครับ ที่ดินของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ถมแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ยิงตรงไปจากหลักตรงด้านนี้นะครับ ยิงตรงไปสุดต้นไม้ตรงสูงตรงนั้นเลยนะครับ มุมบ้านนะครับ ถมเต็มพื้นที่เหมาะที่จะ ทำเป็นร้านตลอตรวจสภาพรถ ร้านขายของชำร้านอาหารอะไรต่างๆนะครับ ที่ดินตรงนี้เราปรับราคาลดลงนะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 3,800,000 บาทนะครับ ถมแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ ขึ้นถมเต็มพื้นที่นะครับ สามารถลงมือทำ ประกอบ กิจการของท่านได้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างก็สุดมาตรงแนวนี้เลยนะครับ ผม สุดมุมบ้านนะครับ แล้วก็ติดข้างบ้านไปเลยนะครับ ถมสูงเสมอถนนเลยนะครับ ที่ดิน 1 ไร่ 1 งาน 1 ตารางวานะครับตำบลธรรมเสน อำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ผมอยู่ใกล้กับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่แดงนะครับ อยู่ใกล้กับ สนามกอล์ฟเขาแล้งนะครับ ครับ สนามกอล์ฟเขาแล้งจุดแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ผม ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับผม สวัสดีครับ แจ้งข่าวดีนะครับผม ปรับราคาลดลงนะครับ